กันทัศสอนทีมเที่ยงนะเจ้าค่ะ
ลำดับต่อไปเมื่อได้เริ่ม หน้าพลเรือเอกพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
มหาชัย ถ้าเตรียมประทัดไว้ ชโย ระโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยพระสังฆังว่าเกิดเปิดโลกโลกวิทูข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าแห่งความสำเร็จทุกเมื่อทุกสถานการบูชาตลอดทั้งองค์บรมครูพระแม่สุรสวดีทรงสถิตสถานจงมาอำนวยพระรถ ภูธรสัตหีบ ตลอดทั้งท่านคุณนายเจ้าค่ะตลอดทั้งเราข้าราชการตำรวจทหาร
และศาลเจ้าตายายประกาศเรียนเชิญครับ
เจ้ามหาพรหมเทพองค์เทพรักษาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าผีเจ้าทางปัจจัยมงคลท่านเท้ามหาพรหม สมทางเจ้าคนทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าขึ้นนะเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเจ้าค่ะ
อภัยทาน
ซึ่งมีธูปเทียนแพ
ซึ่งมีธูปเทียนแพ
เพื่อขอขมาลาโทษ
เพื่อขอขมาลาโทษ
คุณพระ ร้านดุดได้ดังประสงค์สิทธิกรยตถาคโตสัพพพิญโยตัสรุจ
ศักราช 2423 เป็นพระลูกเจ้ายาเธอพระองค์ที่หนึ่งในเจ้าจอมมารดาโหมดธิดาเจ้าพระยาสุรวงศ์วายวัฒน์วรบุญนาค